พาไปดูปัญหาความเดือดร้อนของชาวสวนมังคุด บอกว่าปีนี้ฮะมังคุดราคาตกต่ำในรอบ 10 ปีเลย ขายกิโลกรัมละ 5-7 บาท ชาวบ้านบอกว่ากว่าจะปลูกมาได้ทำไมมันราคาตกต่ำขนาดนี้เหลือเกิน
เนี่ยต้องถึงเวลาช่วยกันกินผลไม้ไทยกันแล้วล่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่ฮะ
เกษตรกรสวนมังคุด 10 คนในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีการนัดรวมตัวกันนำมังคุดสุกหลายร้อยกิโลกรัมเนี่ยมาวางที่ลานสนามหน้าที่ว่าการอำเภอพรหมคีรีค่ะพร้อมทั้งมีแกนนำผลัดกันขึ้นเวทีปราศัยพูดถึงความเดือดร้อนของเกษตรกรค่ะโดยมีตำรวจและก็ฝ่ายปกครองเข้ามาเจรจากับเกษตรกรเพื่อไม่เกิดความวุ่นวายให้มากกว่านี้ค่ะขณะที่ทางกำนันตำบลพรหมโลกก็บอกว่าที่อำเภอพรหมคีรีเนี่ยเป็นแหล่งผลิตมังคุดขนาดใหญ่ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์เคยรับปากค่ะว่าจะมารับซื้อมังคุดจากชาวสวนที่นครศรีธรรมราช 3,000 ตันหรือว่าโอ้โห 3,000 ตันเยอะเลยนะ
ครับ
รับปากแล้วนะว่าจะมาซื้อแต่ว่าจนถึงขณะนี้เงียบหายไปยังไม่มีวี่แววเลยนะว่าจะทำตามสัญญาก็เลยเรียกร้องให้รัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางกรมการค้าภายในแล้วก็กระทรวงพาณิชย์มาช่วยแก้ไขปัญหากับพี่น้องชาวสวนมังคุดอย่างเร่งด่วนด้วยเนื่องจากว่าตอนนี้ราคามังคุดคุณผู้ชมมันตกต่ำที่สุดในรอบหลายปีเลยค่ะ
ครับ
เป็นที่ทราบว่าพรหมคีรีมี5ตำบล ผู้บริหารของเราคือกำนันแต่ละตำบลเอาไปบริหารในแต่ละหมู่บ้าน ผู้ใหญ่รับผิดชอบไป อันนี้กรณี3 ล้านโลณวันนี้ไม่มีใครมาตอบเรา
ตบมือที่พี่น้อง
3 ล้านโลอยู่ที่ไหน ซื้อตรงไหน นะคะไปคว้าใครซื้อ ถามแล้วยังทองทิ้นรับผิดชอบรถไหมทองตีรับผิดชอบรถไหม
3,000 ตัน
ครับ
3 ล้านกิโลโอ้โห
โอ้โห
ซื้อไม่ทันแล้วแน่ๆคุณผู้ชม
คือเห็นใจชาวสวนมังคุดเนาะขนาดจ้างแรงงานเนี่ยครับไปเก็บมังคุดเนี่ยคือ จ้างไปเก็บนะ
ค่ะ
กิโลละ4 บาท แต่พอเอามาขายเนี่ยกิโลกรัมละ 5-7 บาทอ่ะมันจะได้กำไรได้ยังไง
มันไม่คุ้มทุนไงเหมือน
ค่าปุ๋ยค่ายา
ค่ะ
ค่าดูแลต้นไม้โอ้โหอยากจะให้ทางรัฐบาลไปช่วยหน่อยอ่ะ หรือหาทางในการแปรรูปไหมอ่ะ
คือไม่ได้ซื้อทั้ง 3,000 ตันก็ซื้อบางส่วนได้ไหม
ครับ หรือ
แปรรูปใช่ไหมพี่บอกแปรรูป
แปรรูปชอบกินมังคุดคัดมากมังคุดคัดเสียบไม้เนี่ย4 ลูก50 บาททำไมแพงจัง
แต่บางทีเวลามันออกมาเยอะๆผลผลิตเยอะๆเนี่ยมันก็ทำไม่ทันเหมือนกันค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ